ท่านผู้ชม อยู่ในผม ช่องผมเทนนิสฟิตจงเบยนะครับ คลิปนี้เราจะมาขอทานนะฮะ ขอข้าวกินหน่อย อันนี้ผมจนแล้วนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่กดตามติดตามให้ผมเลยเลยสักครั้งนะท่านผู้ชม อย่าค้าที่เบื้องหลาย กดติดตามให้กูแน่ มานะท่านผู้ชม เราจะมาเริ่ม คลิปนี้เราจะมากินแบบ นี่นะท่านผู้ชม ผมจะทำแบบอะไรนะ บักฝรั่งเอ้ยบัก บักท่านเออบัก พุทรานะท่านผู้ชมพุทรากับหมาล่านะฮะท่านผู้ชม เราจะไม่ทำพุทรากับหมาล่านะฮะคลิปนี้เราจะมากินพุทรากับหมาล่าว่าจะอร่อยแค่ไหนนะท่านผู้ชม เขาไม่ได้จ่าย แต่เราอยากกินนะฮะท่านผู้ชม มาอันดับแรกเราก็ อืม หอมนะฮะท่านผู้ชมกินหมาล่าหอมมากเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ หมาล่า พร้อม เท นี่นะฮะคลิป ท่านผู้ชมดู เน้นๆเลยนะฮะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชม เราจะมากินกันนะฮะท่านผู้ชมเลือกเลือกเลือกจะเอาอันไหนดีงั้นผมเอานี้เดียวกันท่านผู้ชม เพราะว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนนะ เนี่ยท่านผู้ชม เต็มปากเต็มคำเลยนะท่านผู้ชม อืม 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 อร่อยนะฮะ อืม อืม โอ้โหมันก็จะเป็นเผ็ดๆนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันหอม โหเผ็ด อืม โอ้ เผ็ดนะฮะท่านผู้ชม หมาล่าเผ็ดจัง อืม อืม นะท่านผู้ชม ดูดูดู หมาล่าเน้นๆนะท่านผู้ชม ดูดูดู อือ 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 อร่อยนะท่านผู้ชม สุดยอด กดไลค์ให้ด้วย นะอีกคำนะฮะ อือ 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 นะท่านผู้ชมในมันเล็กมากเลย อืมแต่ว่ามันอร่อยมากท่านผู้ชมมันหวาน มา ที่ผมกินเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็ที่ตากล้องหรือว่าทีม นี่นะท่านผู้ชมดูข้างหลัง นี่แหละท่านผู้ชมคนจะชิมให้เรานะฮะ มา มาท่านผู้ชม เอาฮะ ท่านผู้ชม นี่นะครับ
ตอนได้บอก
เอาเลยนะฮะ
เออ
จัดไป
จัดไป
ฮะ
ผมจำได้เพราะผมไม่เกี่ยวนะ
เอาไหมครับ
ไม่เอาครับ
อืม
แหม
อืมท่านเดียวฮะ ท่านอ๋อง จัดไป
เออเออขอขอซอสเพิ่มนะครับ
อืม ขอซอสนะฮะท่านผู้ชมมันเป็นหมาล่านะท่าน
ไม่นาทียังจับ
ท่านเต้ ท่านเต้บอกว่ามันเป็นซอสนะ อืม นี่ฮะ อือหือ เอาให้ หนึ่งคำเน้นๆ อือท่านเดียวกินอย่าง อือหือท่านเดียวกินอย่างเต็มคำเลยนะฮะอือหือท่านเต้ คุยฮะคุยคุย อือหือดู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 ท่านอือหือกินอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะฮะ ท่านผู้ชม ไม่มีใครกินนะท่านผู้ชมมา ผมจะขออีกลูกนะฮะ นะฮะใครจะเป็นตากล้องให้ผม มา ท่านผู้ชม ที่ผมกินนะฮะผมน้ำลายไหลกับท่าน ท่านท่านหลายๆท่านเลยนะฮะ
ไม่ใช่ผมนะคนหนึ่ง
มาฮะ ท่านกินไหม
ไม่ครับ
ท่านท่านเฟิร์สไม่กินนะฮะเดี๋ยวผม
ถ้าผมกินเข้าไปผมมีโอกาสที่ขี้แตกสูงมาก
ใช่ไหมเดี๋ยวงั้นผมกินแทนนะฮะ เดี๋ยวผมกินเผื่อ <laughs> นี่ฮะ อืม อืมอร่อย อืม มันชื่อว่าอะไรนะ บ้านผมเอิ้นบักทันนะฮะ
เขาเรียกว่าพุทรา
เออเขาเรียกว่าพุทราฮะบ้านคุณเขาเรียกว่าอะไร บ้านผมเรียกบักทันบ้านท่านเฟิร์สเรียกพุทรา นี่แหละตามนั้นแหละฮะท่านผู้ชม
แต่ภาษาผสมเขาเรียกว่ามัทัน
อืมมาทันนะฮะ อืม อืมอร่อยอืม อืม อืมอืม อะไรบ้าง อร่อยไหมอืม
เจ้าเจ้า สบาย
คลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะฮะแต่ท่านผู้ชมไม่ควรดูตอนกลางคืนนะฮะ อืม
และท่านผู้ชมก็ไม่ควรกินตอนกลางคืนนะฮะให้กินอย่างนี้
อืมเดี๋ยวครับ ให้ผมกินคนเดียวนะฮะโอ้ไม่ใช่นะฮะไม่ทันแล้ว
ทางทีมงาน
หลายคนแล้วนะฮะ ทั้งกองถ่ายเลย อืม อืม ก็ อืม อืมท้าย ผมไม่ไหวฮะ อืม อร่อยมากฮะ พุทรากับหมาล่าเอาละฮะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะฮะอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะที่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ อย่าค้าจะเบื้องไหนกดติดตามเป็นกูแน่สู้ เอาละฮะไป